PIM หรือสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์คือสถาบันอุดมศึกษาที่เรียกว่าเป็น Corporate University ภายใต้การบริหารของบริษัท CPALL จำกัดมหาชน แล้ว Corporate University คืออะไร Corporate University คือมหาวิทยาลัยซึ่งก่อตั้งขึ้น โดยองค์กรธุรกิจที่นำเอาบุคลากร ทรัพยากร และองค์ความรู้ของบริษัท มาพัฒนาเป็นรูปแบบการเรียนการสอนให้นักศึกษา และด้วยเครือข่ายพันธมิตรของกลุ่มบริษัท CPALL จำกัดมหาชน จึงสามารถทำให้นักศึกษา PIM ได้เข้าไปเรียนรู้ และฝึกปฏิบัติงานจริง จากผู้มีประสบการณ์ในสายวิชาชีพต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้มีทักษะความสามารถที่สอดรับกับความต้องการของกระแสโลกธุรกิจในปัจจุบัน ที่ PIM เราเน้นการเรียนรู้ด้วยระบบการศึกษาแบบ Work-Based Education หรือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก PIM ได้สร้างบัณฑิตคุณภาพหลายพันคน เข้าสู่องค์กรธุรกิจที่หลากหลาย และมีความมั่นคงในสายงาน ด้วยเครือข่ายพันธมิตรที่เข้มแข็งทั้งในประเทศและต่างประเทศ บัณฑิตของ PIM จึงมีโอกาสได้งานทำทันทีที่สำเร็จการศึกษา นอกจากนี้เรายังได้รับการประเมินคุณภาพในระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาอีกด้วย วันนี้เราจึงพร้อมเดินหน้าอย่างมั่นใจ เพื่อมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งองค์กรธุรกิจอันดับหนึ่งของไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ PIM